สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านนะครับ ก็ในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่กับช่างใจเหมือนเช่นเคยนะ วันนี้ช่างใจจะพาเพื่อนๆมาชม อาการของขดลวดสตาร์ท Honda Wave เวฟร้อยนะครับ เวฟร้อยเสื่อม ยังยังไม่เสียนะ แค่เสื่อมเฉยๆตัวนี้เป็นตัวเก่าที่ผมเปลี่ยนออก ส่วนด้านในเนี่ยเป็นตัวใหม่ที่ผมใส่ไปแล้ว อาการมันจะมีประมาณว่าสตาร์ทติดง่ายครับ แต่เร่งเร่งไม่ขึ้นนะ มันจะตึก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 เวลาที่เรายกคันเร่ง อ่า เดี๋ยวไปดูอาการกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูอาการขดลวดตัวใหม่ที่ผมใส่ทดแทนตัวตัวนี้นะที่มันเสียเมื่อกี้ เดี๋ยวใส่แล้วจะสตาร์ทให้ดูอ่ะช่างแจ็คไปสตาร์ทแป๊บนึง
ไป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 อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะ
อืมอ่าเดี๋ยวให้ช่างช่างสตาร์ทให้ดูนะโอเคครับนี่ก็คือ เมื่อเราเปลี่ยนขดลวดตัวใหม่ อาการที่ว่าเร่งตึกตึกตึกไม่มีแล้วนะฮะสำหรับใครที่ใช้ Honda Wave เวฟร้อยนะจะเจอปัญหาอาการคล้ายๆกันก็อยู่ดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะฮะคลิปนี้ไม่คลิปนี้ไม่ไม่ยาวนะสั้นๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งเป็นของช่างแจ็คฝากติดตามนะครับกำลังสร้างอยู่ ไหนดูหน้าช่างหน่อยสิ
เอ้ยไม่ต้องดูหน้าสดดูดูใส่ตอนใส่ไหมสวัสดีครับ
เดี๋ยว
โสดนะจีบได้
กำลังสร้างอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาลิงก์ช่องทิ้งไว้ให้ดู พอคลิปนี้ต้องขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ